มีวันหนึ่งที่ เด็กคนนี้เขาเกิดขึ้นมา พ่อของเขาก็เลยซื้อตุ๊กตาตัวนี้ให้ ลูกจ๊ะ พ่อซื้ออันนี้มาให้ มันเป็นตุ๊กตาหมีเรซิ่งนะลูก สงสัยลูกอาจจะดีใจมากเลยเนาะคุณ ใช่ ตอนเด็กคนนี้อายุห้าปี แม่จ๋าหนูนอนก่อนนะคะ จ้า เดี๋ยวพ่อขอไปนอนด้วยนะ แล้วตุ๊กตา หมีเรซิ่งตัวนี้ก็ค่อยเก่าลง เก่าลง แล้วก็ขาด แล้วด้ายก็หลุด พ่อเขา ก็เห็นว่า ลูกอายุสิบสองแล้วก็เลยไม่ต้องการหมู หมีเรซิ่งตัวนี้ พ่อของเขาก็เลยทิ้งมันไว้ พ่อทิ้งทำไมเหรอ เพราะว่า ลูกของเขาอายุสิบสองปีแล้วไงล่ะ ไม่นะพ่อ ไม่ ไม่พ่อ มันเป็นของหนูนะ ลูกอยากจะเป็นเด็กปัญญาอ่อนใช่ไหม เออ เอิม เฮ้อ เธอนึกตอนเธออายุสิบขวบ นี่ลูก เออ เอิมคะพ่อ อะไรเหรอคะ หนู เอิมลูกอยากจะเล่นหมูหมีเรซิ่งอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ ใช่ค่ะ หนูรักมันมาก ลูกคิดว่ามันจะดีเหรอ เออ ดีสิคะ แล้วฉันงงมากตอนนั้นอยู่ดีๆพ่อกับแม่ก็เดินจากไป แล้วพ่อกับแม่ก็ได้คุยกันอะไรบางอย่าง แต่ที่จริงแล้ว สิ่งที่ฉันฟังถึงก็คือ พวกเราจะต้อง ทิ้งตุ๊กตาตัวนั้น อย่าให้ลูกของเราเป็นเด็กปัญญาอ่อนได้ ใช่ค่ะ แล้วในที่สุดมันก็เกิดขึ้นมา ไม่นะพ่อ ไม่ พ่อ ไปกันเถอะคุณ แล้วในตอนนั้น ฉันก็รีบค้นขยะ ฉันค้นทุกอย่างที่มันอยู่ในถังขยะนี้ ซึ่งฉันไม่เคยเห็นถังขยะนี้มาก่อน มันใหญ่มาก แต่ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกนะ ฉันรีบดูเลยแหละ มันมีแต่ของที่ใช้ได้ อันนี้เป็น นี่มันขนมปังปิ้งที่แม่ฉันใช้ตลอดนี่นา นี่มันไวโอลินที่ฉันเล่นตลอดนี่นา นี่มันขวดนมตั้งแต่เด็กนี่นา นี่ไงตุ๊กตาเรซิ่งของฉัน เอ๊ะ แล้วก็มีแสงแวววับ ออกมา อ้าว ตุ๊กตาเรซิ่งของฉันไปไหนล่ะ อ่ะฉันรีบเก็บนี้กว่า เดี๋ยวโดนพ่อด่า เอ้ย ฉันทิ้งตัวเองไปด้วย เอ๊ะ แล้วแสงนั้นก็หายไป แล้วก็เกิดเรื่องประหลาด เกิดขึ้น มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งโผล่มา เออนี่นี่เธอคือใครน่ะ ฉันคือตุ๊กตาเรซิ่งที่เธอกอดตลอดเนี้ยล่ะ เอ๊ะ ขอบคุณที่รักฉันมากเลยนะ ขอบคุณที่กอดฉันทุกคืนเลย นี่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 เธอ ฉันเป็นตุ๊กตาเรซิ่งตรงนั้น ฉัน เอ่อ ถ้าฉันโดนถูกทิ้งหรือทิ้งถูกถังขยะ ฉันก็จะเป็น ม้าในทันที แล้วฉันก็ จะแตกสลายแล้วก็ตายไป ฮะ ก็คือเธอ ต้องห้ามให้เธอถูกทิ้งใช่ไหม ใช่ แล้วกลับเป็นเหมือนเดิมได้ไหม ไม่ได้น่ะ ลองแปลงร่างมาเป็นม้า จะกลับเป็นร่างเดิมไม่ได้เลย แล้วตอนแปลงร่างเป็นม้าเสร็จก็จะแตกสลายเลย ไม่ ไม่นะ เพื่อนเป็นเพื่อนเหรอ ขอโทษนะ ฮะ แล้วเธอก็หายสาบสูญไป พร้อมกับตุ๊กตา และเธอ ก็ใจสลาย ก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ โอ้อย่าลืมไป ตอนนี้นะคะ ถ้าถ้าใครไม่รู้นะว่า สองตัวนี้มันมาจากไหนนะคะ เราเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็อาจจะซาบซึ้งมากเลยนะคะ ก็ ก็ทำให้มันแบบเศร้าๆนะคะ ใครไม่เศร้าก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ อาจจะลงคลิปช้าไปหน่อยนะคะ เพราะว่าติด ติดธุระนะคะ ธุระสอบนะคะ สอบ ถังขยะยักษ์ นะคะ ถังขยะยักษ์ อืม น่ารักไหมล่ะ ซื้อนานแล้ว น่ารักมากเลย แต่ไม่ได้ใช้เลยสักวันเดียว เราจะเอาไว้แสดงละครสักวันหนึ่งอ่ะ โอเค โอเคค่ะ เรานี้ก็ต้องลาไปแล้วค่ะ ถ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะจบบริบูรณ์.